ในเมื่อเราเป็นพุทธะเป็นGoDบรรลุนิพพานอยู่แล้ว ทำไมเราต้องลงมาเกิดอีกด้วยเล่า ปรัชชาจิตต่างดาวได้เปิดเผยว่าที่เราดำเนินชีวิตรายวัน เป็นเพียงเครื่องฉายจิตสำนึกโฮโลแกรมที่ลงมายังโลกซึ่งเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยมากๆที่เรียกว่า จิตทางกายภาพและมีจิต Higher Self หรือ Higher Mind จิตเบื้องบนหรือที่เรียกว่าจิตที่สูงกว่าที่เป็นตัวเราเองที่มีขนาดใหญ่กว่ามากๆ ชาวจะรอชม รอรุ้น รอให้เขา รอให้การช่วยเหลือจากเราเอ่ยปากขอร้อง และคอยเป็นกำลังใจให้เฝ้าดู ว่าเราจะเล่นบทละครในแต่ละวันให้ออกมาอย่างไร เราคือสิ่งที่ขยายตัวจากสิ่งที่มาจากเรียกว่า God พระเจ้า พระผู้สร้าง หรือจักรวาล ที่เราลงมายังโลกนี้ เพราะเราเป็นอมตะ เป็นศูนย์ สุญญตา เป็นนิพพาน เป็นความว่าง ไม่แปรเปลี่ยน ไม่เติบโต ไม่มีการค้นพบ เพราะมันนิ่งเกินไป จักรวาลจึงไม่อาจขยายตัวให้เป็นธรรมชาติแห่งแสงได้อย่างสมบูรณ์ จึงต้องขยับจากศูนย์สู่ความว่าง เป็นจิตหนึ่งแห่งกอดและขยายตัวออกมาเป็น 1 2 3 4 5 คือการสร้างสรรค์ทั้งปวง คือเรา I am และสรรพสิ่ง ดังแสงที่พึงควรขยายตัวนี่เอง เราและกอดเองจึงเลือกที่จะลงมา และลืมว่าตนเองเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์ เราจึงต้องการมาเล่นเกมสักพัก ก็เมื่อเราไม่เคยตายได้จริงๆ อายุแสนปีหนึ่งกับแห่งวิชาจิตวิทย์ในมหาลัยโลกมายาแห่งการเวียนว่ายใน31ภพ เมื่อเปรียบกับชีวิตอมตะก็แค่หนึ่งลมหายใจเข้าออกหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับผม God นิพพานความว่างที่ลงมาเกิดนั้น 1. เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์อันหลากหลายของการเป็นตัวเอง 2. เพื่อสร้างสรรค์ขยายจิตจักรวาลออกไปไม่สิ้นสุด 3. เพื่อปั่นคลื่นพลังงานอันหลากหลาย ส่งให้ทั้งอนันตจักรวาลได้นำไปใช้และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไป เราจะเล่นเกมและปั่นคลื่นพลังงานอันหลากหลายได้ เราจึงต้องลืมตัวตนของเราซะก่อน ไม่งั้นเรา จะไม่สามารถเล่นบทละคร ตีหัวปลาปาดคอไก่เป็นผู้ที่ต้องเจออุปสรรค ล้มละลาย โดนคดโกงนะผม ที่ดูเหมือนมันไม่มีความยุติธรรม ไม่ สมเหตุสมผลใดๆเลย ทั้งที่จิตของเราก็มุ่งมั่นทำแต่สิ่งดีๆมาตลอด ทำไมต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ด้วย แบ บ้างก็มาแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้า ผู้หาเช้ากินค่ำ ที่ต้องขับเคี่ยว ขยัน หาอยู่หากิน ร้อนรนกับหนี้รายวัน ก็เพื่อปั่นพลังงานลบๆ หนักทึ่มตันทั้งจักรวาลพุทธเกษตรอื่นไม่สามารถสร้างพลังงานลบเช่นนี้ได้นะสิ เราจึงพึงขอบคุณที่เสียสละลงมาเล่นบทละคร ปั่นพลังงานลบๆนี้แทนเรา เพราะผู้ที่ตื่นแล้วเราจะไม่สามารถที่จะกลับไปเล่นบทที่เพียงปั่นพลังงานลบๆ อันขมขื่นเช่นนี้ได้อีกเลย หากทุกคนได้ตื่นรู้ว่าตนเองเป็นก๊อดเป็นราชา เพียงตกกระไดหัวฟาดพื้นแล้วลืมเลือน เราก็จะไม่ลดระดับจิตของเรา ลงไปเล่นบทกับบทชะตากรรมจอมปลอมที่คอยหลอกหลอน ให้เราได้ตกหลุมพราง เช่นนี้ที่มีแต่ความทุกข์ระทมและคอยปั่นคลื่นพลังงาน ลบ บวก คูณ หาร นี้เข้าสู่จักรวาลนี้อีกเลย โปรดอย่าลืม ใครยังทุกข์อยู่กับเหตุการณ์รายวันแสดงว่าเรายังไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ เราเลยยังสนุกอินและเสพติดความทุกข์ลบนี้อยู่นั่นเอง จำให้ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใคร เรานี้ล่ะคือก๊อดผู้มาสร้างประสบการณ์อันหลากหลายให้กับตนเอง แต่ละคนมีประสงค์ของแต่ละคน และเมื่อคุณ ทำลายภาพลวงตาของคุณได้แล้ว มันจะทำให้คุณมีมุมมองใหม่ๆ ต่อโลกมายาที่แปลกออกไปอย่างสิ้นเชิง หากไม่มีขบวนการลงมาเกิดนี้ คุณและก๊อดจะไม่อาจเติบโตทางจิตวิญญาณหรือค้นพบตัวตนในมุมมองอื่นๆได้อีกเลย เพื่อค้นพบตัวตนได้คือจักรวาลได้ร่วมขยายตัวออกไปไม่สิ้นสุด ปราชา กล่าวว่า จิตวิญญาณจะไม่มีการตัดสินดีชั่ว แต่จะ สนใจเรื่องพลังงานบวก คือ การหลอมรวมเชื่อมโยงและขยายออกไป พลังงานลบคือการแบ่งแยกออกไป การลดน้อยทำให้มุมมองจำกัด ในบทละครนี้เราเองคือ ผู้สร้างสถานการณ์จำลองเพื่อให้ตนเองได้เรียนรู้และรับผิดเขาเรียกว่ารับผิดชอบนะผมรับผิดชอบกับต่อสิ่งที่เราได้ทำลงไปอะไรประมาณนี้ผม ดังนั้นแทนที่จะรู้สึกตกเป็นเหยื่อ เราก็สามารถเขียนบทใหม่กำกับและเล่นเองในทุกๆบทละครได้เช่นกัน เมื่อแจ้งจิตเช่นนี้ เราจะรู้สึกอิสระและเข้าถึงจุดประสงค์ของการลงมาเกิด และเล่นบทละครได้อย่างสนุกสนานได้สมดั่งใจ ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ